ข่าวด่วนครับทุกคน เหมือนเรื่องจะเงียบๆนะครับ แต่ก็ไม่เงียบครับสำหรับประเด็นของคุณแพรวพราวแสงทองครับ และคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ หลังคุณแพรวพราวเนี่ยได้ไปออกรายการคุยแซบโชว์ครับทุกคน ซึ่งตัวเองเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้คบชู้อย่างแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับถือว่ากระแสบนโลกโซเชียลเนี่ยกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งแพรวพราวก็ได้พูดหลายประโยคครับในรายการคุยแซบโชว์นะครับ อยากจะบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนไล่เขาออกจากบ้าน เขาเป็นคนเลือกเดินออกไปเองนะครับ นี่คืออีกหนึ่งคำพูดที่คุณแพรวพราวเนี่ยพูดเอาไว้ แล้วก็นักข่าวเนี่ยก็ไปตีกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกหลากหลายประเด็นนะครับ กับการที่คนซึ่งต้องบอกว่าอ่ะสรุปแล้วคุณแพรวพราวกับคุณอ่า ที่ต้องบอกว่าคุณมือมิกซ์เนาะ ได้มีอะไรเกินเลยไหมนะครับ ซึ่งคุณแพรวพราวก็ได้ตอบเอาไว้แบบนี้นะครับทุกคนกับนักข่าวนะะเดี๋ยวลองไปฟังบางช่วงบางตอนที่คุณแพรวพราวตอบกับคุณหนิงปนัดดาครับ และทุกคนคิดเห็นว่ายังไงบ้าง คอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ว่าขอคอมเมนต์แบบสุภาพนิดนึงนะครับอ่ะ
ในเรื่องว่าเราอะไปคบกับคนคนหนึ่งที่อยู่ในวง
ค่ะ
ทำไมเขาถึงคิดแบบนี้
ก็คือมันน่าจะมีหลายปัจจัยคือเขาหนึ่งเขาใจร้อนด้วย ใจร้อนด้วย แล้วก็อาจจะมี คนที่อาจจะใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูก็ยืนยันตรงนี้เลยว่ามันไม่ได้มีอะไรจริง ๆ
อืม
อืม
ซึ่งหนูก็คุยกับเขา แล้วเขาก็อัดคลิปเสียงไว้ด้วย หนูก็ยืนยันกับเขาว่า หนูไม่ได้มีอะไรนะ มันไม่ได้มีอะไรเกินเลยจริง ๆ นะอะไรเงี้ย
เห็นบอกว่าตอนนั้นมันมีปัญหาในชีวิตคู่แหละก็คือเรื่องของความน้อยใจเราไม่เจาะลึกแล้วกันนะว่าเรื่องอะไร
อืม
แต่ทำไมเราเลือกที่จะไม่เคลียร์กันสองคนแต่ใช้วิธีแบบน้อยใจแล้วไปปรึกษา
ใช่ค่ะ
ขอบคุณเสียงจาก
คนที่สาม
ที่จริงมันมันมันไม่ได้เริ่มต้นที่จะเลือกที่จะปรึกษาเลยแต่เรา
คุยแซบโชว์ด้วยนะครับ
อือฮึ
คุยเรื่องงานคือคนในคนในวงเรามีการสื่อสารในเรื่องของการทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วทีเนี้ยพอเราเราคุยเรื่องเรื่องการทำงานใช่ไหมคะเฮ้ยบางทีเรามีความแบบน้อยใจอ่ะเข้าใจ feel ของผู้หญิงไหมบางทีเราน้อยใจหนึ่งสองสามสี่ซึ่งก่อนหน้านั้นคือมันไม่มีใครรู้หรอกและหนูก็ไม่สามารถที่จะออกมาพูดได้ว่าปัญหานั้นมันคืออะไร เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องพูด
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัว
ค่ะ
อ่ะแต่แต่ทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันณณณจุดนี้แพรอยากบอกว่าก่อนที่มันจะเกิดเรื่องราวต่าง
ค่ะ
ชาวเน็ตก็บอกว่าคุณแพรวพราวเนี่ยตอบนอกประเด็นนะฮะ
ๆมันมีเหตุและผลของมันจริงๆ อ่า ซึ่งถ้าถ้าผู้หญิง ก็จะมองออกว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แพรไม่อยากลงรายละเอียดว่า อ่าเราน้อยใจเขาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ่ามันก็มีหนึ่งสองสามสี่แหละ
ค่ะ
อ่า
อืม
แล้วแล้วทำไมถึง เป็น คนคนนี้ที่เราคุย ทำไมถึงเลือกที่จะคุยกับคนคนนี้
อืมมันคุยเรื่องงานค่ะ เรื่องงานเหมือนเหมือนเราแบบเหมือนเราส่งงานให้เขาแบบเออไปเคลียร์ตรงนี้ให้หน่อยสิอะไรให้หน่อยสิอะไรเงี้ยคือมันมันมันรู้สึกว่าอ่ะเขาเคลียร์งานให้เราได้อะไรเงี้ยค่ะเขาเคลียร์งานให้เราได้ไม่ไม่มีปัญหาเหมือนเหมือนช่วยช่วยช่วยงานเราเหมือนเราเป็นผู้หญิงคนเดียวที่บริหารวงใช่
แม่หนิงคือยิงคำถามมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ไหมคะแล้วพอเราบอกว่าเออช่วยดูตรงนั้นตรงนี้ให้หน่อยนะเหมือนเออเหมือนทำงานตรงใจเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่าอืม
คือเรียกว่าไว้ใจที่รู้สึกว่าคุยกับคนคนนี้น่าจะได้คำตอบหรือได้รับความสบายใจ
ก็ก็ประมาณนั้นค่ะแต่มันไม่ได้มีอะไรเลยเราไม่ได้คิดว่าจะเอาเขาเข้ามาในครอบครัวทำให้เราแบบทำให้เกิดปัญหาอะไรเงี้ยคือ
อืม ก็แค่คุยเรื่องงาน
ไม่
แต่ทำไมถึงมันถึงมีจุดทำให้อดีตสามีเราเข้าใจผิดว่าเราคุยแบบเป็นเรื่องของการปรึกษาหรือว่าทำให้เข้าใจผิดในเรื่องแบบความสัมพันธ์ล่ะคะ
อืมที่จริงมันมันก็ไม่ได้มีอะไรแต่คือความใจใจร้อนด้วยเลยค่ะความใจร้อนและเราก็เป็นเป็นคนใจร้อนเหมือนกัน
อื ม ค่ะ
อ่ามันมันเหมือนกับการแบบสาดกันไปกันมาอย่างเงี้ยเหมือนเราบอกว่าอ่าอยากให้เขาเป็นอย่างนี้นะอยากให้เขาเปลี่ยนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันกลายเป็นว่าน้อยน้อยใจให้ให้กันไม่รู้จะพูดยังไงอะ
อืม
แทนที่จะอ่ะถ้าถ้าเราอยู่จุดนี้ถ้าเรากลับย้อนย้อนกลับไปเราน่าจะมานั่งคุยกันมากกว่า
เราน่าจะเย็นกว่านี้เนาะไม่น่าจะปะทะกันแรง
ใช่เราน่าจะเย็นมากกว่านี้
เพราะว่าฝั่งคุณสามอดีตสามีนะ มีการไลฟ์ฝั่ง
อ่ะทุกคนซึ่งก็ต้องบอกว่าต่างคนต่างเหตุผลเนาะในอารมณ์ที่แบบตอนนั้นน่ะคุณบิ๊กเราเข้าใจคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะกับอารมณ์ณตอนนั้นมันแบบถึงขั้นสุดถึงขั้นปรี๊ดแล้วกับการที่จะต้องออกมาหรือคุยกันทางครอบครัวเมื่อมันคุยกันไม่ได้แล้วหรือว่าเราอัดอั้นแล้วเราก็อยากจะคุยกับแฟนคลับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยรับรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เข้าใจทางคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับแล้วก็เข้าใจทางด้านคุณพราวพราวนะซึ่งเขาก็อยากคุยกันแบบเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่านะทุกคนซึ่งชาวเน็ตก็บอกว่าแม่แพรวคะคำว่าเราไม่ได้ฆ่าใครตายเนี่ยเราฟังทีไรแล้วรู้สึกไม่อินกับคำนี้จริงๆค่ะนะครับจริงๆเราไม่ได้ฆ่าใครตายแต่คนที่เจ็บปวดขนาดนั้นมันตายทั้งเป็นได้เลยนะคะกว่าจะผ่านไปได้แต่ละนาทีจะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนค่ะฐานะคนเป็นพ่อและแม่นะคะนี่คือคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหตอนนี้คือกระแสแรงมากกับรายการคุยแซบโชว์นะครับซึ่งหลังจากที่คุณแพรวๆเนี่ยเธอได้มีการเขาเรียกว่าอะไรนะไปออกรายการนะครับคุยแซบโชว์เสร็จปุ๊บนะครับทุกคนหลังจากนั้นนะครับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เหมือนกับมีการโพสต์รูปหัวเราะห้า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 นะฮะคือยาวมากนะครับทุกคนนะครับเอ่อเราก็เลยแบบโอ้โหนะก็ถือว่าอ่ะก็แล้วแต่คนจะจะมองเนาะก็ต่างคนต่างมุมมองก็แล้วกันนะครับเนาะอ่ะทุกคนต้องบอกว่าช่วงนี้ก็คือแบบตอนแรกเราคิดว่ากระแสเนี่ยนะครับมันจะเงียบไปแล้วนะครับเราคิดว่ากระแสมันจะเงียบไปแล้วแล้วก็ตอนนี้พอคุณแพรวพราวเนี่ยไปออกตัดสินใจเนาะเลือกที่จะไปออกรายการคุยแซบโชว์นะครับก็เหมือนกับว่ามีประเด็นนี้กลับมาอีกหนึ่งครั้งและอีกหนึ่งสิ่งเลยก็คืออย่างที่พี่ข่าวกระแสบอกว่าตอนแรกคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใช่ไหมฮะไปออกรายการคุยแซบโชว์ก็มีแฟนคลับของคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยบอกว่ามันไม่แฟร์เลยกับการที่เอาผู้ชายออกไปพูดในรายการครั้งเดียวนะครับแต่ทีนี้อ่ะทางคุยแซบโชว์ก็คือให้ความเป็นธรรมไงฮะให้คุณแพรวพราวเนี่ยได้ออกไปพูดบ้างแต่พอพูดแล้ว feedback เหมือนกับว่า เหมือนกับมันจะดูแย่ลงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนอ่ะ ก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณก็แล้วกันนะครับในเรื่องของอ่าการกีดกันลูกหรือว่าอะไรให้ไปหาคุณแพรวพราวเนี่ยอันนี้เขาก็ออกมานะครับบอกเหตุผลแล้ว นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เนาะ นะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ ด้วยกันแล้วกันนะครับก็โอ้โหตอนนี้คือชาวเน็ตคือเอาไปแชร์กันเยอะมากแล้วก็เหมือนกับเป็นอะไรให้นักข่าวได้กลับมาทำข่าวอีกหนึ่งครั้งนะครับได้เหมือนกับได้มาโดนโจมตีอีกหนึ่งครั้งสำหรับคุณแพรวพราวเนาะก็อ่ะไม่เป็นไรก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ก็แล้วกันเนาะต่างคนก็คือต่างเดินหน้านะครับทำงานกันต่อไปนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับเดินหน้าทำงานแล้วก็นะอันนี้ก็คือรายการเป็นรายการสดไหมฮะเมื่อวานนี้เนาะใช่ไหมเป็นรายการสดเนาะอ่ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับอุ้มอิ่มก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ทั้งคุณบิ๊กแล้วก็คุณแพรวพราวเองนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ